มันเริ่มจากความรู้สึก เหมือนมีใครจ้องมองผมตลอดเวลา ผมย้ายเข้ามาอยู่ใน apartment เก่าๆ แถวชานเมือง เพราะราคาถูกกว่าที่อื่นมาก ตอนแรกก็ไม่มีอะไรผิดสังเกต ห้องเงียบสงบ เพื่อนบ้านไม่ค่อยสุงสิง แต่พอตกกลางคืน เรื่องแปลกๆ ก็เริ่มขึ้น คืนแรก ผมฝันถึงห้องห้องหนึ่ง ห้องรกๆ มีฝุ่นจับเต็มไปหมด แล้วก็มีเงา เงาของผู้หญิงยืนหันหลังอยู่ตรงมุมห้อง ผมสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อเต็มตัว คิดว่าคงแค่ฝันร้าย คืนที่สอง ฝันเดิมเป๊ะๆ ห้องรกๆ เงาผู้หญิงที่มุมห้อง แต่คราวนี้ผมเห็นรายละเอียดมากขึ้น บนพื้นมีรอยเลือดจางๆ และเงาผู้หญิงนั้น ขยับ คืนที่สาม คืนที่สี่ คืนที่ห้า ผมฝันถึงห้องนั้นซ้ำๆทุกคืน รายละเอียดในฝันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ รอยเลือดเริ่มเข้มข้นขึ้น เงาผู้หญิงเริ่มหันหน้ามา แต่ผมไม่เคยเห็นหน้าเธอชัดๆสักที ผมเริ่มเครียด พยายามหาเหตุผลว่าทำไมถึงฝันซ้ำๆแบบนี้ ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับ apartment นี้ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ แต่ความฝันมันหนักเข้าขึ้นทุกวัน จนผมแทบไม่ได้นอน คืนหนึ่ง ในฝัน เงาผู้หญิงหันหน้ามา เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ผมเห็นดวงตาของเธอ ว่างเปล่า โหเหวง เหมือนคนตาย แล้วเธอก็เริ่มพูด เธอมาเอาของเธอคืน ผมสะดุ้งตื่น ผมลุกขึ้นจากเตียง เดินไปเปิดไฟในห้อง แต่ภาพในฝันยังติดตา ผมรู้สึกว่าห้องของผมไม่ใช่ห้องของผมคนเดียว ผมตัดสินใจรื้อห้องหาอะไรบางอย่าง ผมเปิดตู้เสื้อผ้า ค้นลิ้นชัก ทุกซอกทุกมุม จนกระทั่งผมเจอ ใต้พื้นไม้ที่หลวมๆ ผมเจอกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง เปิดออกมา ข้างในมีรูปถ่าย รูปของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่อยู่ในฝันของผม และด้านหลังรูปมีข้อความเขียนด้วยลายมือที่สั่นเครือ อย่าอยู่ที่นี่ มันจะเอาชีวิตแก ผมไม่เคยรู้เลยว่า ก่อนหน้าที่ผมจะย้ายเข้ามา มีคนตายในห้องนี้ เคยเจออะไรคล้ายๆแบบนี้ไหม ฝากเล่าไว้หน่อยครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกหลอน อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ ตอนต่อไปอาจยิ่งกว่านี้